ครับ สวัสดีครับ ที่นี่นะครับ เพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ คนที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับ วันนี้กลับมาสักลายมือกับหมอปุญอีกครั้งที่
ค่ะ ครั้งที่สี่แล้วค่ะ
ครั้งที่สี่นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ว่าเริ่มแรกเลยตั้งแต่ครั้งแรกสักที่ไหนแล้วรู้จักกับหมอปุญได้ยังไงครับผม
ค่ะ ก็รู้จักกับหมอปุญทางเพจของหมอปุญเลยค่ะ เปิดเข้าไปแล้วก็เด้งมาตลอด ก็เลยอ่าน
คือสนใจอยู่แล้วหรือว่าหรือว่ามีใครแนะนำ
อ่านอ่าน แรกเริ่มไม่ได้สนใจเลยไม่มีใครแนะนำ
ครับผม
คือเราดูเฟซทุกวันแล้วมันเด้งขึ้นมา ก็เลยอ่านดูอ่านดู
ครับผม
อ่ะลองหน่อย
ลองหน่อย
ไม่มีอะไรเสีย
ครับ สักครั้งแรกที่ไหนครับ
สักครั้งแรกเนี่ยไปเพชรบุรี แต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่ารอคิวนานมาก
อืม อ๋อ
บอกจะได้คิวตอนห้าโมง
ครับ
แล้วเรามาจากกรุงเทพไปนู่นเราก็เลยกลับบ้านดีกว่าไม่ได้รอ
ก็เลยตัดสินใจกลับเลยวันนั้น
ใช
ไป่กับใครครับวันนั้น
วันนั้นไปกับแฟน
อ๋อ ก็พอไม่ได้สักวันนั้น
อ่า
ก็เลยสัก
ก็รออีกรอจนแบบมาสัญจรที่แถวนนท์อีกที่หนึ่งที่ เอ่อ แถวจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้
ครับ
ที่เป็นร้านกาแฟ
นนทบุรี
อ่าใช่
ร้านกาแฟ
ใช่
ก็ได้สักครั้งแรกไปเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สักครั้งแรกก็อยู่ๆเราก็แบบหักเหไปขายใน Shopee Lazada ได้ไงก็ไม่รู้นะ
ครับผม
แล้วมันก็ทำรายได้ให้เรามากเลย
มาก
อืมตั้งแต่
มาก คือมมหาศาลเลย
ใช่มันขายดีแบบ
ขายดิบขายดีเลย
อืม แบบงงอ่ะ
<laughs> งง
จนเรามีเงิน มีเงินเป็นล้านนะบอกตรงๆ
ครับผม
จริงๆไม่อยากพูด แล้วเราก็ไปซื้อบ้าน
ครับ อือฮึ
ก็ใช้เงินดาวน์ไปล้านกว่าแหละ
ครับผม
อืม
พอรอบรอบสองที่ไหนฮะ
รอบสองก็ที่เดิมอีก
ที่เดิม
ที่นนท์
รอบสามก็
รอบสามก็ที่นนท์อีก
ที่เดิม อืม
อันนี้มา อันนี้รอบที่สี่ค่ะ
มามารอบที่สี่
ใช่ พอดีเห็นมาแต่พอดีตอนนี้ย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้ไง
อืมครับผม
แล้วก็เห็นว่ามาแถวนี้ก็เลยมา
จากความรู้สึกพี่นัทครับ พอพอได้รู้จัก พอได้มาเริ่มมาเริ่มสักลายมือไปเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ในเรื่องของความรู้สึก
จริงๆมันไม่ได้สังเกตตัวเองนะแต่ว่าเวลาผ่านไป
ครับผม
เอ๊ะ ทำไมเหมือนแบบ เรา เรา เรามีเงินไม่ขาดมืออ่ะ
ครับผม
เรารู้สึกอย่างนั้นน่ะ คือก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ขาดหรอกนะ แต่มันเหมือนมันมีเงินเยอะขึ้น
อือฮึครับผม
ค่ะ <laughs>
โอเค งั้นเดี๋ยวให้ให้ฝากถึงคนที่กำลังรับชมอยู่ ที่เขากำลังลังเลแล้วเพิ่งเปิดมาเจอคลิปของพี่นัทนี้ครับ
ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองดู คือมันไม่มีอะไรเสียหายหรอกมาลองได้ ชีวิตมันเท่าที่ผ่านมามันดีขึ้นค่ะ แล้วก็มันการเงินมันดีขึ้น ขายดีขึ้น จากที่คนอื่นเนี่ยเขาบอกเขาแย่เขาขายไม่ดี แต่เราก็เถียงในใจทำไมเราขายดีจัง
อือฮึครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่เป็นคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งคลิปดีๆเลยนะครับ
อืม
ให้กับหลายๆคนที่ได้กดเข้ามาดู ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณพี่นัทครับ และได้
ค่ะ
เป็นสะพานบุญร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับ
ค่ะสาธุค่ะ